ผู้จัดนกจริยาแอนโฟเน่ ne, แห่งค่ายเมกเกเจกรุ๊ปนำเกรซวรินทร์โค<ร>จรมาพบพรีมรณิดาอีกครั้งในละคร,<ท>รดราม่าเข้มขน้น<ร>เรื่องสามีฉบับปัดปุ่นทำใหม่ลงจอช่องสามวันนี้ตอนแรกแเ,า,า,รกเ,เารา หลายคนก็ติดอกติดใจพระนางคู่นี้นะคะจากคุณชายธราธรค่ะแต่ว่าวสําหรับรละครเรื่องใหม่ที่เราจะได้ชมกันค่ําคืนนี้เนี่ยนะคะชื่อว่าสามีบอกว่าดราม่าเดิ่เข้มข้มขนมากเลยเนี่ยนะคะบทบาทของคนทั้งคู่ที่ต้องมาประชันกันเนี่ยเป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะเกรซสวัสดีครับสวัสดีครับค่ะพอบอกว่าโหดราม่าเข้มข้มขมขมขนมากเนี่ยนะคะก็จินตนาการไปต่างๆนานาแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวนึงเป็นยังไงคะดราม่าแค่ เอาถามน้องพีมก่อนค่ะก็จะดราม่าในเรื่องของคือจะมีความขัดแย้งระหว่างครอบครัวสองครอบครัวค่ะก็จะดราม่าในเรื่องของที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองค่ะอืมนั้นเป็นส่วนตัวของน้องพีมครแต่ว่าในในในเนเรื่องโดยรวมก็จะเป็นมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเรื่องของความรักของของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเป็นละครที่ ดราม่าเข้มข้นจริงนะฮะตั้งแต่เล่นละครมานีละครเรื่องนี้เป็นละครที่ดราม่าที่สุดตั้งแต่เคยเล่นอย่างนั้นเลยเหรอครับเรสจริงจริงครับในเรื่องของซีนแบบอารมณ์นะเหมือนก็มาเปิดเผยความในใจอะไรกันเนี่ยไม่ได้ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีตัวละครเยอะมากแล้วก็แต่ละคนก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ว่ารุนแรงอย่างมีเหตุผล ในเนื้อเรื่องก็จะปะทากันตลอดมีทั้งเรื่องของครอบครัวแล้วก็มีทั้งเรื่องของความรักระหว่างเราสองคนคือถึงแม้ทั้งสองคนจะเคยเล่นด้วยกันมาก่อนแต่ว่าไอ้บทของมันเนี่ยมันทําให้เราต้องปรับตัวกับบทเยอะขนาดไหนโดยเฉพาะพีม ทแทบจะปรับตัวใหม่หมดเลยค่ะคือเป็นในละครเรื่องนี้เล่นเป็นคนที่อายุเยอะกว่าตัวจริงเยอะมากเลยค่ะยากมากค่ะต้องใช้จริงการ,การแบบค่อนข้างสูงค่ะค่ะแล้วเราก็เป็นคุณหญิงผู้สูงศักดิ์ด้วยใช่ไหมคะเราก็ญิงทนงในแบบว่าศักดิ์สรีของตัวเองมากค่ะก็แต่ก็ดีตรงที่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีเหตุผลค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบหญิง ไร้เหตุผลอะไรนะคะคือแบบเขาเป็นคุณหญิงอยู่แล้วนะครับด้วยด้วยลุกอะไรอย่างเงี้ยในละครเรื่องนี้ก็จะเป็นหม่อมราชวงศ์ก็จะแอบมีนิดนึงค่ะเออค่ะแล้วลาบล่ะคะลาบเป็ดลาบแล้วก็ก็เป็นว็เป็นลูกเป็นลูกชายคนโตของของเจ้าสัวเรียวครับเหมือนเหมือนในตระกูลคนจีนพอเป็นลูกชายคนโตเนี่ยเขาก็จะต้องรับผิดชอบหรือว่า ดูแลทุกอย่างแทนแทนคุณพ่ออะไรเงี้ยครับก็ต้งมีพี่น้องมีอะไรเงี้ยฮะก็ต้องดูแลทั้งเรื่องสมบัติเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวอะไรเงี้ยับก็ยากครับต้องปรับตัวเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกๆถ่ายชีวิตแรกยังแบบคือยังไม่เข้าใจคือว่าด้วยด้วยด้วยความคิดของตัวละครอ่ะมันมีหลายหลายชั้น บบเรา<ม>จะารู้สึกกับนังเอกแบบนี้แต่เ,ออเราก็ทำเต็มที่ไม่ได้หลายๆ,ๆอย่าง <S <S ก็ต้องปรับตัวกันนานพอสมควรครับออแล้ว,ลวลผู้กำกับเนี่ยอคอยบอกไหมเมื่อเรารู้สึกว่า,าคาแรคเตอร์ที่มันจะชัดเจนเพื่อว่าให้การทำงานหรือว่าการถ่ายทอดบทบาทตัวละครตัวนี้ออกไปเนี่ยให้คนดูเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นบอกครับสำคัญเลยแหละครับเพราะว่าตอนแรกตอนที่เราอ่านบททำกันบ้านมาอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าตัวละครตัวนี้คิดแบบนี้คิดแบบนี้ในระดับหนึ่งพอ พอไปถึงหน้าเซร็จแล้วเราต้องคุยกับผู้กำกับคุยกับพี่นกคุยกับผู้จัดอะไรเงี้ยฮะครับให้รู้ว่าในมุมมองของตัวละครน่ะเขาต้องแสดงออกยังไงในสถานการณ์แบบนี้แล้วด้วยความที่พอเวลาเราเข้าฉากด้วยกันมีฉากเกี่ยวกับครอบครัวเยอะอก็มีนักแสดงเยอะแล้วซึ่งแต่ละคนก็เป็นตัวละครจริงๆ, <S <S ๆก็มันก็ง่ายขึ้นในการที่เราจะ เข้าไปให้ถึงคาแรคเตอร์นั้นเลยครับแต่ว่าใช้เวลาปรับตัวนานพอสมควรโอ้นี่ค่ะพี่เกรซนี่ยังใช้เวลาปรับตัวแล้น้องพีมนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นน้องใหม่โรงการนะนัะหนักมากใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาด้วยแล้วก็เรื่องของความคิดซึ่งก็เป็นความคิดแบบผู้ใหญ่ค่ะบางทีพิมพ์ก็ไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่เขาคิดแบบนี้เขามุมมองที่ลึกกว่าที่แตกต่างกว่าแต่เวลาเข้ากับคนอื่นก็ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะเหมือนเราจะไปตามกับเขาด้วยะก็เรียกว่าทํางานแล้วก็ทุ่มเทกันหนักเนาะบางทีนี่ก็ มีหลุดๆนะฮะเวลาเล่นแล้วแบบว่าหลุดเป็นเด็กออกมานิดนึงอนึ่งเงี้ยพี่แมนพี่แมนบอกว่าพิมพิมอย่าเด็กอย่าเด็กอ่ใช่ค่ะอ๋อพี่แมนพ่มกลับไปเอย่าเด็กอย่าเด็กอย่าเด็กที่าจะถามว่าสามีในเวอร์ชั่นนี้นะฮะเกรกกับพิมพอจะสรุปแง่คิดได้ไหมว่าถ้าดูแล้วมันจะให้อะไรกับเราอ่าละครเรื่องนี้จะเน้นเกี่ยวกับความรักค่ะความรักที่หลากหลายมุมมองค่ะไม่ว่าจะเป็นการเสียสละการที่พระเอกจะต้องแบบพิสูจน รักของตัวเองให้กับนางเอกให้ได้ค่ะแล้วก็ความรักของแต่ละคนในครอบครัวค่ะอืก็มันเหมือนกับว่าคนก็ถามเยอะนะฮะว่าสามีนี่มาจากอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นเหมือนแบบบทพิสูจน์ของผู้ชายคนหนึ่งอะครับที่เขาจะต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทําทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้หญิงที่เขารักเนี่ยยอมรับได้ว่าเขาว่าเป็นสามีให้พูดว่าสามีได้เต็มปากอะไรเงี้ยเพราะมันมันมันก็มันก็มีบทพิสูจน์หลายอย่างบน ความขัดแย้งของของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในครอบครัวอเงี้ยโอ้ยอย่างงี้นะคะคู่สามีภรรยาควรจะดูเลยนะควรมากครับควรนะรรว่า,าต้องการสามีที่แบบว่า สมบูรณ์แบบเป็นแบบไหนเป็นพระเอกเนี่ยก็คงจะต้องแบบว่าพรีเซนต์เรื่องของความรักเนี่ยให้นางเอกเห็นได้ให้ภรรยาเห็นได้เพราะว่าในเรื่องก็มีการจดทะเบียนด้วยแต่ว่าความรักยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะคืนนี้ก็ติดตามนะคะก็ดูว่าพระนางก็ทุ่มเทถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะติดตามนะครับละครสามีในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งออกอากาศทุกวันพุธและก็วันพฤหัสบดีนะฮะ